กราบสวัสดีครับ อยู่กับผมเอง pungping300 นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม My Hero Ultra Rumble นะครับ เป็นคลิปแรกของผมนะครับ แล้วก็มีเพื่อนผมสองคนนะครับ คนนี้เป็นน้องนะครับ ชื่อน้องต่อ ส่วนคนนี้เป็น คุณโอมนะครับ เป็นเพื่อนผม มาเริ่มกันเลย ready เลย ready เลย
5 minutes later.
เรามันร้อนแรง วิ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะมากไม่เยอะมาก
ไม่เยอะนะ ไม่เยอะแน่ใจนะ
จริงจริงไม่เยอะใช่แล้ว
มา
อยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคานี่หมดเลยโอ้ยอยู่ที่เราหมดเลย
เปิดกล่องห้องหน่อย อุ้ยเดกูเดกู
นี่อยู่
ด้านหลังด้านหลัง
ที่เราหมดเลย
ของเราก็มีของเราก็มี
แล้ว
อุ้ย ดาวดาวดาว ฟังก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าหลังเข้าหลัง
ก้อนหินมาก้อนหินมา
ดาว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 
เฮ้ย อะไรเนี่ย
แตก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 
นี่ก้อนหินอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงอยู่ยิงอยู่ ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มาเข้าหลัง
เฮ้ย โดนกัดอีกแล้ว
นี่มันต้องช่วยเหรอ ขอช่วยคนไหม
เอามาดิเอามาดิ
มาตึงจ่า
สวยตายตาย
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
คนละซ้ำเลย
ไป เอาเลย
มา เริ่มเกมมาได้สองคิวเลย
เฮ้ยมีตัวมาบ้างมีตัวมาบ้าง
อุ้ย
เราโดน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 
โอ้เอานี่ก็ได้ว่ะ
อยู่ที่เราเออได้มันคือหินเหมือนกันมันคือหินเหมือนกัน
อุ้ยโตโร่มา
เออเออเออเราโดนเราโดนเพื่อนเรา
แล้วก็จะตายเลย
พี่โดน
ท่านผู้ชมจะตายแล้ว
พี่โดนหินรั่ว
ไปแล้วจ้า
เฮ้ย
หนีหนีหนี
เรียบร้อยเราตาย
เดี๋ยวไม่มีที่ชุบ ขอเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง ยิงไง
พี่บัวนะมีตัวไป
มีสามตัวเลยไปละ เดี๋ยวเก็บศพไอโอมก่อน โอเคได้ละ เอาละครับตอนนี้ ไม่มียา
ตัวเยอะอีกแล้วเหรอ พี่อุ้มเดี๋ยวต้องกินนะ มีตัวกลับบ้านแล้วมันเดี๋ยว
เฮ้ย มันเห็น เจอคนหนึ่งเจอคนหนึ่ง ดาวดาวดาว ไปละเพื่อนมา ไปแล้ว
อุ้ยเจอโลกประกบ
อุ้ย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  จะตาย ต่อ เกือบตายแล้วท่านผู้ชม ตายแล้ว มันตามมันตาม เรียบร้อย
เออ
I bet he's not recording.
เดี๋ยว
Are you recording, Crickshaw?
พี่
ศพพี่มีอยู่ศพพี่มีอยู่ กดเลยกดเลยกดเลย รอบนี้อ่ะ
เฮ้ยเรากดยังวะลืม
ยัง
กดแล้วกดแล้วไปเลย
Let's go
5 minutes later.
เอ้าไม่มีเป็นไง
ดาดา
เปิดมาเก็บเปิดกล่องเลย ของเราน่าจะฟู
เออสู่ต่อไปเราเลยต่อสู่ต่อเมื่อ
ได้ได้
เปิดเสร็จจะเสร็จยังเปิดจะเสร็จยังเปิดจะเสร็จยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว มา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 
ขอบ้าง ขอด้วยขอด้วย
เดี๋ยวกินยาให้เดี๋ยวกินยาให้
มาเลยมาเลย เฮ้ยเรากินยาผิดเปล่าวะ เฮ้ย เรากินผิดอ่ะ เราถูกวะ
สีฟ้ามันเพิ่มเกาะนะเออถูกนั่นแหละ
สีฟ้าบนเกาะ โอเคโอเค เจออยู่นู่นเลย
นั่นนั่น เอาไหมเอาไหม
แบบไป
นี่มา
เฮ้ยเข้าเมืองนี่
เนี่ย
ระวังนะ
สองตัวเลยสองตัวเลย เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
พายุหมุนพายุหมุน นี่ไง เปิดทุกอย่างมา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 เดี๋ยวเข้าไปทุบปุ๊บ
ไป
ตุ้ม เข้าไปทุบรอบตั้ม ก่อนมันแตกแล้วตัวนึง แล้วตอนนี้ผมจะตายไง ไปเร็วไปเร็ว
ด้านหลังโดนด้านหลังเราโดนด้านหลังเราโดน
เฮ้ยมันตามมันตาม ตายแล้วน่ะตายแล้วน่ะตายแล้ว
เฮ้ยเราโดนช่วยเราหน่อย
พายุหมุน ตุ้มตาย ตัวหนึ่งตัวหนึ่งดาวสอง
ไปแล้วเหี้ยแล้ว
ดาวสองดาวสอง เอาคานมาอีซ้ำนี่ครับรออะไร
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตุ้ม
เข้ามา
เก็บ เก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวเห็นมันจะมา
มันไปไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่หายตัว
ก็จะหนีขึ้นมาแล้ว
มามามา โอ้โห my goodness
ไปไปไป
เฮ้ย
ไปไปดรอปเลย
เฮ้ย
มาเปิดอีกรอบเลยแหละ
ไปไหนกันว่าไม่รอเลย
จึ๊บ อยู่ตรงนี้ดอกเฮ้ยเฮ้ย คนต่อคน เอามาดิมาดิเอาไม้แรงกว่า วายร้ายเหรอ
กำลังไปกำลังไป
นี่ไงวายร้าย มี skill
กำลังไปเก็บของเลย เฮ้ยกดผิดอีก เฮ้ยจริง มันไปไหนแล้วอ่ะ ผมอยากหัวแตกอ่ะ ผมไม่ได้ดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดอ่ะอยากหัวแตก
แต่ละ ได้มาดูของว่าจะ
นี่ไงนี่ไง
ไม่ได้ในถุงนี่
โอ้เดกุเดกุ
ไหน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 
เดกุยิงออกไหม
ไม่ใช่เรา เดินปู่ทำอะไร
กี่ตัวเนี่ย หนีกันเล่น
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโล่หายเลยครับพี่
ผมมาช่วยแล้วครับพี่
เอ้ยมันเปิดมันเปิด
พี่มาแล้วน้องนี่ไง
นี่มัน อุ้ยมันจะมาเป็น
นี่ไง นี่ไง เข้าไปต่อย นี่ไง
โอ้ของเราเราไม่ได้
ดาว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 ซ้ำเลยซ้ำเลย
โอ้ของเราเต็มแล้ว
ของเต็มเหมือนกัน โอ้โหที่รีไว้ยังมี3 อัน นี่ใครอยากได้ก็เอาเลย
อุ้ยเก้าจะหมดแล้วเนี่ย
นะ
โอ้คีย์บอร์ดเปิดไม่ติด
มีแค่ใบเดียวก็พอละนี่คน
ขอลากคิวว่าเลยไม่มีคิว
มันอยู่นี่มันอยู่โอ้ยมันเห็นมันเห็น มาดิเข้าไปต่อย
อะไรวะกูกลัวเสร็จนะ
นี่ไง นี่ไงนี่ไงแปลงร่างแปลงร่างเอาดาวแปลงร่างแต่ตอนเลื่อนน้อยด้วย อ๋อเฮ้ย
พอ
แม่งตาย
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง
เอาดิกูก่อนดิกูแรงดิกูแรง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ตาย ตาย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 
เออโดน เด็กกู เด็กกูบาคุกัน เออมีบาคุโก
ดาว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 
บาคุโกเอาบาคุโก
เออยิงมาโดน
อยู่ไหนวะ
เจ็บจัดเจ็บจัด
อ๋อหาย หายไปไหนอะ บาคุโกหาย
นี่นี่ อุ้ยไม่โดน
กินยาก่อน
ดาว
สวยสวยสวย
ดาวคู่เลยดาวคู่เลย
ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง
ขอรับเลยนะ
ตายตายตาย
ไปไปเข้าวง
ตอนนี้มีลุ้นว่ะ
นี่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  บนตึกบนตึก
ยังไม่มีคิวสักทีเลยนะ
มัน AFK อยู่มัน AFK อยู่ อะไรมันเดินแล้วมันเดินแล้วมันเดินแล้ว
AFK เหรอ AFK เหรอไม่น่า AFK นะ
เออใช่ไม่น่าจะตายแล้วเนี่ยโคตรแรงเลย
เราคิว เดี๋ยวมันก็โดนไอ้ เฮ้ยมันมา
มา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 กู
น่าเหลือตัวเดียวละ
อุ้ย
เฮ้ย
ยิงโคตรแรงเลยโทดู
รู้ไหม
ตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
เอ้ยพี่โดนพี่โดนพี่โดน
นี่นี่นี่
พี่โดนช่วยหน่อยตัวอะไรไม่รู้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กาดแตกกาดมันแตก ไหนวะ
ชุบเพื่อนจะชุบเพื่อน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ชุบเพื่อน
ซ้ำซ้ำ
พี่ม่วงมาชูอีกแล้ว
ลัดคิว
พี่ล็อบบี้ผมก็ท้อแบบนี้เนี่ย
เฮ้ยมันเอา airdrop อยู่มีคนเอา airdrop อยู่
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันขอช่วย ไอ้ที่ตัวนั้นที่มันให้ช่วย
นี่นี่มันแอบอยู่มันแอบอยู่
เฮ้ย
อ๋อล่วงเฉย
คือเกมนี้ที่หนึ่งแน่เกมนี้
นี่ไง ปีนเขา
เฮ้ยเราโดนเราโดนเราโดน
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยมันวิ่งไวยังวะมันวิ่งไวจังอะ
ไอตัวนั้นเปล่า
อยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ยมันวิ่งไปไหนเอ้ยมันอุ้ยเราโดนมาจากหลัง
เฮ้ยไม้ขอได้ป่ะใครถือไม้อ่ะ
เอ้ยจะตายเราจะตายช่วยเราหน่อย
นี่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  มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว ตัวโกงเหรอตัวโกงเหรอ ตัวโกงเหรอ
ใช่ตัวโค้งตัวโค้ง
อ๋อ skill หมดเดี๋ยว
ไปไหน
ฮะ
เฮ้ยมามา
อยู่ไหนวะ ขึ้นด้านบนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โดนมันโดนเออ เจ็บเจ็บเจ็บ
อยู่ด้านล่าง
ขอนี้ก่อนขอนี้ก่อนจะตาย
ไหนอะ หาไม่เจอ
ก็คือ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนไหนไหน โอเคจัดไป น้อง
ไปไปไหน
ด้านบนเลย รีไว้เพื่อนอยู่นี่ นี่ไงรีไว้เหรอทำอะไรเหรอทำอะไรอะเอาดิ มันรีเพื่อนแล้วมันรีเพื่อนแล้ว
โอ้
ทำอะไรอยู่หรอทำอะไรอยู่หรอทำอะไรอยู่หรอ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ทำอะไรอยู่หรอ
ลูกตาย
เฮ้ยโคโดจะตายแล้วไปไหน
มีตัวลงไป
อันนี้
จะไปไหน นี่ไง นี่ไงดาว
อันนี้ชนะชัวร์อันนี้ชนะชัวร์
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
เหลือใครอ่ะ
มันมามันมามันมา
ไอ้ว่า
เอ้า
โอ้โห
เอ้าเออนี่ไง หมุนหมุน
เจ็บปั๊บปั๊บปั๊บ
เข้าไปต่อย
วิ่งลงลงลง
ต้มเข้าไปอีกรอบเอาเอ้ยก้อนหิน
เฮ้ยลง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 
ตายตายเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว มามามา
ไหน
มา เอา ไปไหนแล้ว
ไอตัวที่มันวิ่งไวๆนั่นเหรอ
สุดท้าย สุดท้ายต้องขอซับเลย
เออตัววิ่งไป ตัวร้ายอ่ะ
ไม่มีคิวเลยตอนนี้ ดาบิดาบิดาบิ
นี่ไงฮาดาบิเจอละ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ดาวซ้ำเลยซ้ำเลย
ขอไม่เป็นไรอย่างนี้
ไหนวะ
เอา
น่าจะอยู่นอกวงอ่ะ
มันยังไม่ตาย
ดาวแล้วไม่เหรอ
เอาใช่เหรอดาวแล้วเหรอ
เออใช่ เอาเรียบร้อย
สวย
สวย
เรียบร้อย
ชนะสิบเกม
เอ้าแล้วมันอยู่ตรงนั้นแล้วพอเราเดินเลย
6 คิวอ่ะ
อะไร
คิวอ่ะ
ง่าย โคตรเดียว ดีใจนะคลิปแรกก็ได้แชมป์
ก็จบเอาไว้แค่นี้กันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ